สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเครื่องเสียงเทปสี่ประตูนะครับผม อันนี้เป็นตู้สิบนิ้วหลังเบาะนะครับผมงานก็สิประมาณนี้ครับผม นะครับดอกซับใส่เฟอร์ริส Preamp ก็ใส่เป็นของ Formula X เอฟ เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผม ส่วน Power Amp ใต้เบาะก็ใส่เป็นของ Boswick ครับผม นะครับ ดิจิตอล Power Amp นะครับ ตัวเล็กๆวางใต้เบาะครับ ครับเสียงกลางก็ใส่เป็นของ Orion แล้วครับผม ติดพัดลมให้พร้อมครับผม ครับ พัดลมออโต้นะครับตัวนี้ครับผม ใส่เซ็นเซอร์ให้ นี่ครับ ข้างประตูก็ใส่เป็นหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ เสียงแหลม เสียงกลางกับ Formula X คือเก่า ด้านหน้าครับ ด้านหลังก็ใส่เป็นของ Formula X ตองหนึ่งครับผม ด้านหลังก็ใส่เป็นเสียงกลาง Formula X คือกันนะครับผม ตัวนี้เฟสปักครับ เสียงแหลมก็เป็นของ Formula X หนึ่งหนึ่งแปด ครับผม อันนี้ได้เสียงประกายด้วยครับผม ผู้ใดมักประกายแหลมใสๆด้วยครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับผม บ่บาดหูครับ นี่ครับ ไฟก็สิประมาณนี้นะครับผม ใส่ไฟนิ่งๆนะครับ ดอกซับที่ใส่ก็เป็นของเฟอร์ดิสครับผม ตัวนี้ เอส พี แอล นะครับ ได้ทั้งน้อยในรถและนอกรถครับผม ผู้ใดมักเสียงลอยๆแนะนำตัวที่นี่ก็มาลองฟังเพลงกันเบิ่งนะครับผมว่าเสียงสิได้ประมาณใดครับ